มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับแม้ว่ากัญชงแล้วก็กัญชาจะถูกปลดออกจากบัญชียาเสพติดนะครับในส่วนของสถานศึกษาส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับห้ามใช้กัญชาหรือกัญชงกับนักเรียนนักศึกษาหรือบุคลากรโดยเด็ดขาดเพราะอาจมีผลต่อการพัฒนาสมองของนักเรียนนักศึกษาหรือบุคลากรห้ามมิให้ใช้กัญชาหรือกัญชงเพื่อการนันทนาการใดๆด้วยนะครับแล้วก็ให้ผู้บริหารสถานศึกษาส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการกำกับควบคุมร้านค้าที่จำหน่ายอาหารเครื่องดื่มในบริเวณสถานศึกษาส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการให้งดจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีการผสมส่วนใดของกัญชาหรือกัญชงอีกทั้งห้ามมิให้นำอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีการผสมส่วนใดๆของกัญชาหรือกัญชงเข้ามาบริโภคในสถานศึกษาส่วนราชการหรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการอย่างเด็ดขาดด้วยนะครับ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ